ถาม,มาตอบได้คุ้มไหมที่จะลงทุนซื้อรถดำนาสักคันคุ้มค่ะคุ้มอ่ะใช้น้ำมันวันหนึ่งสิบร้เงี้ยก็าใช้ยังไมถึงหลิตรเลยที่บ้านก็มีรถด,ดำนาอยู่นะคะมีงานจ้างให้ไปดำทุกวันเลยค่ะคุ้มค่ะทำของตัวเองด้วยแล้วก็รับจ้างด้วยวันได้ตั้ง, 7, งเงจงด็ววดพมีรายได้7 0 0ดบาทต่อวัน ไม่ใช่เรื่องยากสําหรับพี่แป๋วธนุนีทองฉ่บเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพรับจ้างดำนาจังหวัดสุพรรณบุรีคือทําทําประกอบอาชีพมาทุกอย่างและขึ้นเหนือล่องใต้อีสานเหนือขายของไม่ประสบความสําเร็จเท่ากับรถดำนานจุดเริ่มต้นที่สําคัญที่สุดในชีวิตของพี่แป๋วก,ก็คือการเปลี่ยนมาทำนาดำนั่นเองครับที่ทำนาดำก็เพราะว่าข้าวดำมันดีต่อเนื่องนะมันดีหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้านาหวานใช่ไหมไหนจหญ้าข้าวดิบข้าวเด้ง เยอะมากสู้ไม่ไหวทําไปแล้วมันไม่คุ้มพูดกันง่ายๆทํานาหวานไม่พอให้ค่าเช่าเขาเนี่ยคือสิ่งที่ชักจูงจากนาหวานให้มาเป็นนาดา่าการตัดสินใจทํานาดําของพี่แป๋วในวันนั้นทําให้พี่แป๋วได้ผลผลิตมากขึ้นกว่านาหวานเยอะเลยครับแต่การทํานาดําของพี่แป๋วในตอนแรกก็ยังเป็นการจ้างรถดํานานะครับแล้วอะไรที่ทําให้พี่แป๋วตัดสินใจซื้อรถดํานาครับจ้างรถดํานานเที่ยวหนึ่งก็สามหมื่น เพราะว่ามันไล่ละพันห้ารยี่สิบไล่มันก็สามหมื่นถ้าจ้างหลายๆเที่ยวใช่ไหมอยากสามหมื่นสองเที่ยก็หกหมื่นหกหมื่นสามเที่ยก็เก้าหมื่นพี่ก็คิดว่าเออเอาเงินตัวที่จ้างเขาเราซื้อเองดีกว่าเพราะว่าถึงยังไงเราก็ทํานาตลอดอยู่แล้วเลยตัดสินใจซื้อรถด,ดามาทําของตัวเองแล้วอยู่ต่อมาก็เอ้ยแกไปดําให้ฉันบ้างบ้านนู้นก็แกไปดําให้ฉันบ้างบ้านนี้ก็ แกไปทำให้ฉันม้างบางคนมาหาที20่ไ,ไร่15ไร่เลยตอนแรกก็ยันหัวชนฝาเลยนะพี่อบอกโอ้ยไม่เอาหรอกโอ้ร้อนโร้อนเหนือหน่อยกึนเหนื่อยตอนนี้ลถลากค่านะคะไม่ได้ลากรถตอนแรกดานาจเจ้าหนึ่งกว่าสิบไร่ก็ไม่จ่ายเงิน 15, หมื่นห้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเจ็ดพันวันแรกก็จะเข้าท่าแล้วเอาแล้วสิตอนนี้กลับมานอนคิดดีฮะวันได้ต้งเจ็ดพันก็เลยจะมายึดเป็นอาชีพแล้วไนงะ ถามว่าทำนานไหมกว่าจะคุ้มปีเดียวก็คุ้มแล้วค่ะเอาแค่วันละสิบไร่พอหักค่าก้าแล้วก็วันละเจ็ดพันไม่ต้องกลัวว่าไม่มีงานรถดำคนหาเพียบใครใครก็อยากดำใครก็อยากดำทั้งทุง่งการมีรถดำนาเพียงคันเดียวนะครับทำให้พี่แป๋วมีกําไรจากการรับจ้างดำนามากถึงเจ็ดบาทต่อวันเลยทีเดียวครับ พี่แป๋วจึงตัดสินใจซื้อรถดำนาเพิ่มเติมแล้วทำอาชีพรับจ้างดำนามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับอาชีพดำนาสำหรับพี่คือไรายได้เข้ามาหมุนในครอบครัวดีเงินไม่ขาดมือตอนที่ไม่มีรถดำนาคือว่าการเงินก็ติดขัดต้องหาเช้ากินขําหาหาเชียวกินเชียวว่างั้นเถอะไม่ต้องหาเช้ากินขําได้มาก็ไปแล้วตั้งแต่มีรถดำนา มีเงินส่งลูกเรียนมีเงินซื้อปุ๋ยซื้อยาการกินอยู่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นดีมากเลยเรื่องราวของพี่แป๋วทำให้เห็นความคุ้มค่าของการซื้อรถนำน้านได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็ดีขึ้นทันตาเลยครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยในการเลือกซื้อรถดำนาสามารถคอมเมนต์หรือลงชื่อกันไว้ที่ใต้คลิปนี้เพื่อรับการติดต่อ,อก,กลับจากทางทีมงานได้เลยนะครับและหากใครอยากรู้เรื่องการทำนาดำเพิ่มเติมอีกสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของสยามคูปตาและเพจสยามคูปตาได้เลยนะครับสำหรับฉันรถดำนาคูปตาดีมากคุ้มมาก